เช้านี้เป็นเช้าวันจันทร์นะครับ ที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม อีกแล้วนะครับมื้อนี้ มาเอาหน่อไม้อยู่นาคือเก่าเหมือนเดิม คือซุมื้อล่ะครับ นี่นะครับหน่อไม้ นี่เด้อนะครับ เบิ่งหน่อไม้ แต่ว่าก็สิปอกไปตั้งแต่พีคือเก่าล่ะครับ เพื่อความง่าย ปอกไปแต่พีเลยครับ มาเอาอยู่นาครับหน่อไม้สดๆใหม่ๆ พอได้ใช้ประโยชน์ ก็เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ แต่ว่าก็เอาไปให้ปันพี่ปันน้องแกง แกงนำนะครับ เพราะว่าเพื่อนบ้านเพิ่นบ่มีไม้ไผ่บ่มีกอไผ่บ่มีหน่อไม้ ก็เอาไปแบ่งปันกันครับ เพราะว่าไปซื้อก็หลายบาท ยามนี้มันบ่อึดแหมครับ หลายเดะยามนี้ ไปเบิ่งกอใดก็เต็มอยู่ มื้อนี้ มื้อนี้อยู่ประมาณสามสิบหน่อครับ ปลูก ปลูกไม้ไผ่นี่ ปลูกคราวเดียวครับ บ่ได้ปลูกโดน ปลูกแค่สองปี ปีแรกนี่สิได้ ปีแรกนี่สิได้หน่อประมาณสองหน่อ แต่ว่าบ่ทันได้กินเดะนะครับ เราสิจ่งไว้ จ่งไว้ให้เขาเจริญเติบโตเลี้ยงกอ อย่างน้อยก็ให้ได้สี่ลำครับ ปีที่สองผมก็บ่กินคือกันครับ ว่าบ่กินก็กินอยู่ดอก เพราะว่ามันได้ มันได้เกินสี่ลำผมก็จะตัดออก สี่ห้าลำนี่จ่งไว้ครับ เกินนั้นก็ตัดมากินได้ แต่ปีที่สามนี่เก็บได้เลยครับ ขายได้เงินบ่น้อยเลยครับ แต่ละปี ปีละห้าหกพันนะครับ กอไผ่อยู่สิบกอ ขายได้ประมาณห้าพันกว่าหกพันแต่ละปี พอเฮ็ดอยู่นะครับ บ่ได้ยากพร้อม ปลูกใส่ดินไว้ซื่อๆ ฮอดยามฝนมา มันก็ออกหน่อเองครับ ถ้าอยากให้หน่อใหญ่ก็ใส่ฝุ่น ปุ๋ยคอกนะครับ ฝุ่นขี้งัวขี้ควาย ผู้ใดมีก็ใส่ได้ครับ การดูแลเรื่องวัชพืชนี่บ่มีเลยครับ เพราะว่ามีกอไผ่อยู่ไสบ่มี บ่มีหญ้าเดะครับ เพราะว่าหญ้าขึ้นบ่ได้ ดินมันจะแน่นครับ เพราะว่ารากไผ่มันหลาย บ่ได้ดายหญ้า บ่ได้ตัดหญ้า บ่ได้กำจัดหญ้าใดๆทั้งสิ้นครับ นี่นะครับ มื้อ มื้อนี้ผม <coughs> ออกมาหว่านปุ๋ยครับ ออกมาแต่ตีห้าครับ มาฮอดก็เปิดกระสอบหว่าน หว่านเสร็จก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าพอดีครับ หว่านตั้งแต่บ่ทันเห็นเม็ดปุ๋ยพู้นครับ มันมืด <laughs> มันมืด จักมันทั่วบ่ทั่วหรือว่ามันหลายโพดบุ บ่เห็นหุ่ง เม็ดปุ๋ยก็ดำดำบัดนี้ หว่านปุ๋ยเสร็จแล้วก็มาเอาหน่อไม้ เอาหน่อไม้แล้วก็ไปเปิดปั๊มโซลาร์เซลล์ไว้ครับ แต่ว่ามันบ่แดดมาเป็นเวลาสิบมื้อแล้วนะครับ ผมน่ะแทบสิบ่ได้น้ำเลย ยากอีหลีครับ เซลล์นี่ แดดบ่ออกก็ใช้บ่ได้ ไร่นี้ก็คือเก่านะครับ บ่มีสาระอิหยังดอก ให้เบิ่งบรรยากาศปอกหน่อไม้ซื่อๆครับ แล้วก็ฝอยไป เว้าให้ฟังไปนะครับ เอาไปให้แม่บ้านเฮ็ดหน่อไม้ส้ม พอได้ ต้อนฝากต้อน เป็นของฝาก ญาติสนิทมิตรสหายมาเยี่ยมยามถามข่าวพอได้ ให้ ไปกิน หน่อไม้ส้ม มีดมันคมครับผมก็เลย เฮ็ดช้าแหน่จักหน่อยเพราะว่ามื้อนั้นบาดมือผม ยังบ่ทันหายอยู่ครับ มื้อไลฟ์สดนะครับคลิปก่อนนะครับ ไลฟ์ก่อน โดนนิ้วนางครับเต็มเต็มเลย เล็บขาดออกไปเลย ได้หลายแล้วเด้ครับ ได้แล้วได้แล้ว นี่ล่ะครับ เบิ่งอ้าวพี่น้องเอ้ย อยู่ไร่อยู่นา บ่ต้องคิดหยังหลาย บ่มีดอกครับเงิน <laughs> มีแต่ความสุขนั่นล่ะ บ่คือผู้เฮ็ดงานเดะ นะครับ ผู้เฮ็ดงานมีเงินเดือนเพิ่นก็ มีเงินมีความสุข แต่ว่า อยู่ไร่อยู่นาจั่งซี้ ก็มีแต่ความสุข แต่ว่าถามว่ามีเงินบ่ ก็มีพอได้ใช้ พอได้ส่งลูกเรียนหนังสือ ใกล้จบแล้วล่ะครับลูกก็ได้ อีกปีเดียวก็จบแล้วล่ะ พ่อกับแม่บ่มีความรู้ ก็เลยต้องส่งลูกเรียนตั่ว สิได้เลี้ยงดูครอบครัวเขาได้ โอ้โห เพียบเลยครับ ยังบ่ทันเคิ่งตัวนี้ เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงครับพี่น้อง หน่อไม้ไผ่เลี้ยง พันธุ์หยังก็บ่รู้ดอก ผมมัน เห็นมันบ่ค่อยมีคายนะ บ่ค่อยมีคาย ผมก็เลยเอามาปลูก บ่คือไม้บงเด้ ไม้บงคายหลายครับ บงลายบงหวานนะคายหลาย อันนี้บ่มีคาย คายคือหยัง คาย มันจะเป็นขนๆนะครับ เป็นขนๆอยู่เปลือกหน่อไม้น่ะ นั่นล่ะครับ คนอีสานเอิ้นคาย เวลามันโดนผิวเรา มันก็จะคัน ระคายเคืองผิวนะครับ นี่ครับ เบิ่ง เบิ่งผมสิให้เบิ่งใกล้ๆ เนี่ยครับ ใกล้ๆ แต่ว่ามื้อนี้มันบ่มีแดด บ่มีแดด นี่นะครับ มันสิบ่ค่อยมีคายเดะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ บ่ค่อยมีคายนี่บ่มีเลยนะครับ ดีดี เบิ่งหน่อ หน่อนี้ หน่อนี้คือกัน ใหญ่เดะครับ ใหญ่ แต่ละหน่อนี่ ใหญ่ บ่ได้บำรุงเดะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังดอก ผมบ่ได้ใส่เลย ถึงยามก็มาเก็บซื่อๆนี่แหละ นี่ครับ เนี่ยโอเค วิธีปอกเลยครับบัดนี้ วิธีปอก ต้องติดถาก ถากแบบนี้ครับ ถากลงมาจน จนสุดนะครับ ถากจากปลายเนี่ยลงมาจนสุด ปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็ตัดปลายครับ ตัดปลายนี่ตัดพอประมาณ นี่นะครับ เป็นประมาณนั้นสิครับ เขาปอก ที่เหลือเขาก็ นี่นะครับ แก้ว แค่นี้มันก็อ่อนแล้วเลยครับแต่ว่า แต่ว่าต้องเอาออกหลายๆโหลดก็ต้องเสียดายครับเพราะว่ามีหลาย นี่ครับ ปอกแล้วประมาณนี้ ผู้ใดอยากได้เอาไป แกงก็บอกเด้อ มาเอา สิให้ ซ้ำไปแกงบ่ได้หวงครับ ปันกันกินครับของฝากของต้อน แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันแล้ว มื้อนี้ มื้อนี้เก็บเบิดแล้วครับ ต้องอีก สองสาม มื้อ ต้องอีก สองสาม วันนะจ๊ะ วันนี้ก็ เก็บหมดแล้ว สวย สวยมาก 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 เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนั่น ก่อหน่อไม้เด้อครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งก่อหน่อไม้ เดี๋ยวจะพาไปดู ตามไปดู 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 เนี่ย ยอด เหลือเท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าหน่อครับ โอ้โห เฉือนออกบักหลายเลย โอ้ ไปได้ถุงปุ๋ยแล้วตอนนี้ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะจบแล้ว นี่แหละ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลือหกหน่อ โอเค ชึบ อีก สี่หน่อ อีกสี่หน่อ นี่เด้อนะครับพี่น้อง มันอยู่นะครับ ปอกหน่อไม้นี่มันอยู่ เพราะมันบ่คายแห้ง ถ้าเป็นหน่อไม้ไผ่บ้าน ไผ่บ้านไผ่ตรงนะครับ คายแห้งครับ พันธุ์ที่ ผมมีอยู่นะ แต่ว่าพันธุ์นี้บ่ บ่คายครับ บ่ค่อยมีขน นะครับ งามงามงาม อู้เสียวไปไหวเบิดเลย มาคือกัน สวย แต่หน่ออ่อนๆ แกงเด้เนาะพี่น้อง แกงใส่ข้าวเบื่อ ข้นๆ ใส่ผักขา ยอดชะอมอ่อนๆ หอมๆ หรือบ่ก็เผาดีๆ เผาแล้วก็เอาไปเคี่ยน เคี่ยนแล้วก็ต้มใส่ยานาง ต้มใส่ยานางแล้วก็เอามาซุป ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้เผานี่นะครับ แซ่บเด้อครับ กินกับผักหูเสือ อุ้ย เว้ามาแซ่บ อึ๊บ โอ้โห ขึ้นเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่ง นี่ครับ อันที่ปอกแล้วเด้อบัดนี้ เห็นบ่ครับ ประมาณจักสี่สิบโลครับ พู้นน่ะ แต่หน่องามๆ สุดยอดครับพี่น้อง เอาละ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ